อะไรโดนหลังกูเฮ้ย น้ำมัน รถกูโอ้โห น้ำมันเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่บอก โอ้ โอ้ โอ้ยเหี้ยรถมันแรงเกินอ่ะขี่ไม่ได้เลยว่ะคนดู
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดกรารที่รู้พี่มัน
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวโรบทุกท่าน วันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับหรือสจในวันนั้นเองนะฮะวันนี้เราอยู่กับคนที่บ้านครับแล้วก็รถที่บ้านตอนนี้สังเกตรถเยอะมากเลยนะอันนี้รถเรานะ แต่ว่าฝั่งนั้นรถเยอะมากครับฝั่งนู้นนี่มีประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับเพราะว่าทริปน้ำไม่อาบเป็นเหตุสังเกตได้นะครับก็ทำรถให้พี่นิวนะครับกวางทองนะครับร้านขายรถเวฟที่แทบจะใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ก็เป็นลูกสาวพี่แล้ววันนี้เดี๋ยวจะเอาหกเจ็ดเขียวอีออกไป run-in หน่อยแล้วก็พาไอฮาร์ดเอาเครื่องใหม่ของเขาฮะเจ็ดสี่ชักสิบใช่ไหมเต็มปากเต็มคำเดี๋ยววิ่งจบทริปแล้วมาลื้อให้ดูด้วยเหมือนเดิมนะเหมือนเครื่องเจ็ดสองก็ลื้อให้ดูใช่ไหมเออนะครับผมก็แล้วก็อันนี้ไอ้น้องนี่มาฝึกงานอยากไปด้วยนะครับก็หมวกกันน็อกดูน่าจะโดนแดกกับมึงเอากูดูแล้ว นะดูหมวกไอ้เหี้ยนี่เนี่ยเด็กขับนะ รถเราก็เหมือนเดิมครับตานิ้วเหมือนเดิมติดหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้ตามนานเดี๋ยวเราออกมาก่อนนี่เฮ้ยนี่ใครสนสนใจก็อย่าลืมนะครับผมน้ำยา เอส เจ สี่สิบสอง นะครับคลิกที่ description ข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะไปเฮ้ยครับ <coughs> ไหวไหมเนี่ยมึงอะ ฮะ ไหวเปล่า กลัวตานิ้วมึงตาอะไรเดี๋ยวนะต้องเขียนก่อนครับเพราะมันเสียงดังเดี๋ยวลูก อุ้ยเกียร์ก็ได้เป็นมึงครับ ติ๊กหน้านิดนึงโอเคคันนี้เป็นมันเป็นห้าเกียร์นะเป็นหกชักเจ็ดบล็อกห้าเกียร์นะครับแข้งปกติเลยนะครับเชื่อมนะครับผมแต่ก็ใช้ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ใช้อยู่นะฮะเอา ฮาร์ด ไม่ได้ใส่ดีเลย โอ้โหน้ำตาจะไหลคนดูเออจริงๆอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็อยากจะบอกคนดูว่าไอ้ตัวเนี้ยผมจะไม่ค่อยใส่มันไว้เพราะว่าไดมันจะชอบค้างเนี่ย เวลาเราสตาร์ทลากบ่อยๆมันชอบค้างผมจะถอดมันออกนะครับ สตาร์ทเสร็จผมก็จะถอดมันออกหรือว่าไม่ถอดก็ ขี่กลับมาบ้านก็ค่อยถอดอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้นนะครับส่วนส่วนตัวผมนะคนอื่นเป็นไงผมก็ไม่รู้ โอเคติดละ ไป ก็ขี่ขอขี่แบบ run ๆหน่อยนะครับ มือติดไปเนี่ย มันตาติดไหมเนี่ย มันน่ะไอ้คิมน่ะ ฮะ มันเป็นได้เปล่า แล้วเราก็ run-in ก่อนนะฮะ warm warm รถก่อนเพราะไม่ได้สตาร์ทมาประมาณสองโอ้โหสองสามเดือนเลยนะนานจัด มึงจะรอดไหมนะกวักมือเรียกมาดิไหนบอกขี่เป็นวะตามรถตามไม่ติดเลยอะไรของมันวะโอ้เนี่ยครับคนดู <laughs> ว่าจะได้ออกได้เหี้ย แม่ตามไม่เป็น สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเราจะว่าไงวะเออไม่ขี่ได้ปะเนี่ยขี่ดียังไม่ติดเลยเอ้ยแต่น้องมันไม่เคยขี่ไปว่ามันเหี้ยนะคนดูก็เนี่ยครับ เด็กใหม่ เด็กฝึกงาน ฝึกจบน่าจะขี่เวฟช่ำนะน่าจะเป็นนะไหนเนี่ย มึงเป็นปะเนี่ย อะไรของมึงวะ กูกำเบรกไม่สนิทเปล่า มันต้องกำลึกๆเลยนะโอ้เสียเลยครับโอ้ดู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 ครับดูดู ไม่ติด โอ้ยเยสติด ไอ้เหี้ยตัวเล็กๆ ติดไหมเนี่ยรถกูเนี่ย ติดไหมเนี่ยเออ โอ้กูระปวดหัวจริงกับสตาร์ท นะเพราะยังไม่ได้คันนี้ยังไม่ได้แก้ระบบสตาร์ทให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปขี่ไปหา คิวหน่อยนี่เสื้อใหม่นะนี่ไงเป็นคอลเลกชันนะครับ แขนสั้นแขนยาวสีดำสีขาวนะครับเป็นเขาเรียกว่าคอลเลกชันนะกันดั้มซามูไรนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ เปิดจองนะครับตัวนี้เดี๋ยวใกล้ไวๆนี้จะได้เปิดจองนะครับผมใครที่สนใจก็ ติดตามรอได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่ Facebook ที่โชคบุญจันทร์นะครับก็เหมือนเดิมครับ feel รถเราลองขับขี่ดูทรงก่อนว่ารถมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผม คันเร่งก็เนียนดีนะครับไม่มีปั๊บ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  หนาไม่มี บางไม่มีนะครับผมอ่าการเช็ครถนะแนะนำน้องๆก็เวลาขี่ดูถ้าบิดแล้วมันวอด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 ถ้าเครื่องร้อนแล้วนะมันบางครับถ้ามันตับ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 มันหนาครับก็เนี่ยเช็ครถมีแค่นี้ครับถ้ามันหนาก็ต้องมีอะไรแน่ๆครับที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะ แต่ถ้ามันบางก็นั่นแหละครับ น่าจะปั๊มตรงปั๊มเป๊กกันเลยเช็คให้ดีนะครับผมไหนดูยาดิอุเยสอุเยส อุเยสเยส ตัวอะไรอ่ะเยส เฮ้ยไม่ยอมออกไอ้เหี้ยไม่ยอมออกอะไรโดนหลังกูเฮ้ย น้ำมัน รถกูโอ้โห น้ำมันเหี้ยอะไรเนี่ย น้ำอะไรวะไปแป๊บนึงจอดเดี๋ยวจอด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 ก่อน น่าจะน้ำมันอะไรทุกอย่าง น้ำมันอะไรวะ รถกูปกติมัน ปกตินะแต่ว่า เช็คน้ำมันกัน เหมือน ฝาน้ำมัน ฝาน้ำมันน่ะดิ ฝาน้ำมันไม่ดีเลยดิ โอ้ลูกยางมันสึกแล้ว ฮะ ทำไมอ่ะ ลองเปิดคันเร่งให้ดูหน่อยดิเป็นไง เยี่ยเสียเลย ไหน ดูฟิลเลย โอ้ โอ้ยเหี้ยมันแรงเกินเหรอขี่ไม่ได้หรอกคุณดู ธรรมดาที่ไหนครับยกล้ออย่างเดียวเลยฮะเฮีย ขนาดกูใส่สเตอร์เล็กให้มึงเลยสิบหกสิบหกยี่สิบหก สิบหกยี่สิบหกโอ้โห มึงยกอย่างนี้เลยอ่ะนะก็รถมันเป็นเวทใหญ่นะครับคันนี้มันเจ็ดสี่ทับสิบ มันก็เป็นสเตอร์กิโลมันก็ขี่ไม่ได้เหมือนเดิมนี่ขนาดใส่เกียร์ ให้มันอย่างยาวนะอัตราทด ประมาณนั้นแหละ แต่มันไม่ไหวกับพี่หรอก แม่รถพี่ตึงเหมือนเดิมครับน้องชายเป็นไง ช่วงนี้ก็หลายๆคนก็พาครอบครัวครอบครัวไปเที่ยวบ่อยๆด้วยนะผมไปดูหนังเรื่องนึงมานะเป็นหนังสัปเหร่อนะก็คือถ้าใครติดตามก็น่าจะรู้ตั้งแต่ตอนเป็นไทบ้านเดอะซีรีส์แล้วนะก็นั่นแหละก็โหบอกเลยว่าหนังแม่งซึ้งจัดผมดูนี่น้ำตาไหลเลยนะอย่างที่บอกครับความตายมันฆ่าเราได้ครั้งเดียวนะครับแต่ความรักมันจะฆ่าเราไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายนะโอ้โหคำนี้นะในขณะที่เรากำลังก้าวเดินไปข้างหน้านะครับมันคือก้าวถอยหลังของพ่อแม่นะโอ้โหเจ็บจี๊ดนะอยากจะบอกว่าใครที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตหรือยังไม่ประสบผลสำเร็จก็ตามแต่ไม่ได้ถึงขั้นขัดสนมีเวลาก็หัดเจียดให้พ่อให้แม่พาพ่อแม่ไปเที่ยวไปอะไรบ้างนะครับเพราะว่าก่อนเขาจะเลี้ยงเรามันจะโตนะโอ้โหแม่งกูบอกเลยเหนื่อยนะเพราะพี่มีลูกแม่งเหนื่อยที่หายเฮียกูพูดจริง กว่าจะโตกว่าจะ มามึนน่ะกว่ามึงจะดื้อไอ้เหี้ยเขาโคตรเหนื่อยอ่ะแค่นั้นแหละ เนี่ยไอ้เหี้ยต้องอยู่ข้างหลังไงไม่กล้าเทียบข้างกูเพราะรถกูมันแรงนี่หกหกสามารถแดกลูกเจ็ดสี่ได้นะไอ้สัตว์เนี่ยถ้ากูแบบถ้ากูขับอ่ะเออไม่อยากจะพูดนี่เมื่อกี้บิดคันเร่งนี่มันโดนแดกนะมันยกล้ออยู่นะถือว่ามันโดนนะคนดูไม่ถือว่ามันแดกพี่นะมันคายกล้อนะ <laughs> เพราะรถกูอยู่ข้างหน้านะไอ้เหี้ยฮาร์ดแน่ ธรรมดาที่ไหนนะ ขี่รถเล่นลงไปสนุกสนานแล้วลีดไปไหนแล้วลีดลีดลีดยังอยู่ไหนเนี่ย มึงลีดมึงมาทันเขาไหมเนี่ยลีดเนี่ย โอ้เจ๋โอ้เจ๋ อ้าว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 ไอ้เหี้ยฮาร์ดยกล้ออยู่ไอ้สัตว์ <laughs> ว้าย ไม่ไหวไอ้เหี้ย แต่รถคันนี้คลัตช์ลื่นนะคุณได้ยินเสียงไหมเออเราเริ่มลื่นแล้วต้องเริ่มเปลี่ยนแล้วรถจริงๆมันต้องขี่แบบขี่เล่นได้นะครับขี่ออกทริปยาวๆได้นะครับเวลาเราทำรถทริปก็พยายามอย่าไปหาทำไอ้ที่เขาทำลูกหัวนูนๆน่ะอย่าไปหาทำเหมือนเขานะครับ นะรถมันวิ่งลูกหัวนูนลมอัดเยอะมันต้องใช้แคม มุมเยอะนะครับเพราะฉะนั้นรถมันก็จะขี่หัวคันเร่งไม่แรงครับ ใช้รอบเยอะนะครับ พยายามอย่าไปคือผมมันเป็นคนรถรอบไงผมผมก็ทำรถแบบในสไตล์ของผมไงแต่ถ้าคนดูขี่เล่นนะผมไม่แนะนำให้ไปทำอะไรมันแบบอย่าไปรถเชงเงี้ยไม่ควรนะครับทำให้เราขี่สนุกพอครับ ถ้าอยากขึ้นรถแข่งก็ขึ้นแม่งรถแข่งไปเลยคันนึงแล้วจะจบเรื่องไป นะขี่เองนี่แหละแต่ทำเป็น body รถแข่งอ่ะนะก็อย่างที่แนะนำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะขี่ยากครับอยากจะไปขี่ใช้งานกับเพื่อนแต่รถแม่งแรงเกิน ขี่เบาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันต้องให้แบบแต่ตรงไหนก็เจอครับเนี่ยเนี่ย รถกูเป็นไรเนี่ย รถกูเป็นไรเนี่ย ว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยอย่าบอกนะคันเทพกูพังอีกอ่ะ เนี่ย เนี่ยมันต้องแตะเตยอย่างเงี้ยต้องแตะเตยอย่างเงี้ย แหมไอ้เหี้ยนี่มันมันยังไงวะไอ้เหี้ยฮาร์ดเนี่ยมันยังไงวะ โอ้ โอ้ยเหี้ยพอเลย น่าเกลียดเกิน นะ แต่จริงๆแล้วผมโดนมาเพราะรถผมคานลื่นแล้วไงผมเล่นแบบจนช้ำแล้วคันนี้ถ้าใครดูเนี่ยผมยักเจ็ดสี่วาเนี่ยผมขี่มาสองปีแล้วนะเครื่องตัวเนี้ย มันก็สมควรนะที่จะแบบคานลื่นอ่ะ แหม เออเดี๋ยวโอเคก็เดี๋ยวเราถึงที่วัดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะแถวนี้น้ำไม่น่าท่วมนะครับก็สำหรับใครที่น้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้เด้ออีหลีมันบ่ไหวอีหลีอยากได้ของอยากได้เนื้ออย่างก็บอกเด้อ แต่ที่หาพวกที่เขาอันนี้พวกกู้ภัยพวกอาสาเนี่ยที่เขาเข้าถึงได้เขาไปหาเด้ออีหลีเพราะว่าสำหรับใครที่เจอน้ำปัญหาน้ำท่วมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเลือกว่าไรครับ มันเลือกว่าไรอีหลีอุกอ่างจริงนะครับขนของกับท่านทั้งเสือนะ โอ้ประตูนั่นว่าแล้วตัวน้ำท่วมมาเลยอ๋อไม่ท่วมนะครับไม่ท่วม นะครับ ประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจอดดูรถกันดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปหน่อยนึงถึงละ
เอ้ย เฮ้ย
พี่ไม่ได้มีแค่มาซิเดนนะสาวไม่ต้องมาทำหน้าตาเป็นเทเลนเลยอืมพี่ขี่รถไม่แรงว่ะขี่เวฟไลน์แต่ก็แซงมาตังว่าแถมเวฟไลน์พี่ยังเป็นทรงแชมป์ปะโถไอ้เหี้ยแล้วใครจะเถียงว่าเรากูแรงหรือไม่แรงวะเจอสาวจ้าแล้วพวกมึงก็ต้องมาวัดถ้าเกิดว่าเงินมึงยังไม่พอแล้วพี่พร้อมที่จะให้อาดูจากพี่ก็มีแต่ได้เลย